ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้นะคะ ออยก็จะมา review ผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ทางแบรนด์เพิ่งได้ส่งมาให้ทดลองใช้นะคะ ซึ่งเจ้าตัวนั้นนะคะก็คือ ติ๊งเป็นมาสคาร่าค่ะจากแบรนด์ Ashley นะคะ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า Ashley Two Step Mascara เป็นมาสคาร่า2หัวแปรงในแท่งเดียวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะแล้วก็ทดลองใช้ไปพร้อมๆกันเลยจ้า นี่นะคะคือหน้าตาของ ด้านในที่แกะออกมาก็จะมีด้านหัวแปรงใหญ่นะคะ กับหัวแปรงเล็ก หัวแปรงใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้เลย มีลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็หัวแปรงเล็ก เล็กจริงๆนะคะ โห คิดว่าอันเนี้ยน่าจะ ซอกซอนชอกชอนขนตาล่างที่ แทบจะขุดออกมา ไม่ออก ไหวอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้พร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวออยขอดัดขนตาก่อนนะคะ
ถือว่ามันทำออกมาได้ดีเลยนะ ดูความแตกต่างค่ะของสองข้างนะคะ ข้างนี้คือปัดแล้ว ส่วนข้างนี้ยังไม่ได้ปัด ขนตามีความ เขาเรียกว่าอะไรมันแผ่ออกมาเลยนะคะ
อันนี้มันอาจจะดูไม่ชัดเพราะว่า ทำไงอ่ะ ก็คือเราเป็นคน ตาหมวยอ่ะ <laughs> มันก็จะแบบ มองยากนิดนึงแต่ว่า มันในกล้องมันน่าจะมองเห็นแหละว่ามันต่างกัน ลองปัดขนตาล่างกันบ้างนะคะ อันนี้คืออยากลองมาก หัวแปรงน่าสนใจมาก ชอบอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ปกติปัดขนตาล่างคือ โอ้ยากมากเวอร์
เฮ้ยอันนี้ดีดีแบบดีเลยอะดีมาก ชอบชอบมากลองดูความต่างกันนะคะของตาสองข้าง
ซูมซูมซูมนะคะ ดูสิเธอ ขนตาบนมันอาจจะไม่ชัดมากเพราะ ออยเป็นคนขนตายาวนะคะ แต่ว่ามันทิ่มลงอ่ะ มันก็ อาจจะไม่ค่อย ชัดด้วยความที่ก็ตาหมวยอีกนะคะ แต่ขนตาล่างนี่คือ เห็นได้ชัดถึงความสะพรึงเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาปัดอีกข้างหนึ่งกัน
นี่ เดี๋ยวปัดเสร็จแล้วจะพูดอะไรให้ฟังทีเดียว
เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าในกล้องทุกคนจะเห็นกันไหมนะคะว่าขนตาบนเนี่ย ข้างนี้คือข้างที่ออยลองปัดก่อนโดยการปัด2รอบครั้งนี้ปัดรอบเดียวเฉพาะขนตาบนนะขนตาล่างปัดรอบเดียวเหมือนกัน คือ ถ้าเราปัดซ้ำๆมากๆเนี่ยมันจะ ติดกันเป็นก้อนนะคะแต่ถ้าปัดครั้งเดียวคือกำลังสวยเลยแล้วก็ทำหน้าที่ ต่อขนตาให้มันดูหนาแล้วก็ยาวออกมาได้ดีนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนตาของเพื่อนๆด้วยว่ามันเป็นยังไงนะคะอย่างพื้นฐานของขนตาออยเนี่ยก็คือเป็นคนขนตายาวแต่ว่ามันทิ่มลงนะคะ แต่ ขนตาล่างนี่สิ คือนางทำได้ดีมากด้วยความที่หัวแปรงเนี่ย เล็ก เล็กที่จะแบบ ซอกซอนทุกอนูของขนตาล่างได้ดีนะคะเอาจริงๆนะคือมาสคาร่าอันเนี้ย ราคาขายอยู่ที่189 บาทคือ ถ้า มันมีแค่ฝั่งเดียวมามันก็คุ้มแล้วแต่นี่เราได้ทั้งสองฝั่งแล้วคือ finish ดีมากนะคะ ถือว่า ผ่านเลยแนะนำให้ไปซื้อตัวนี้ถูกและดีนะคะจำแพ็กเกจเอาไว้เลยแพ็กเกจเป็นแบบนี้นะคะ ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่วิดีโอหน้าจะเป็น how to หรือจะเป็นมินิรีวิวอะไรก็รอติดตามกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย